และนี่คือบรรยากาศกิจกรรมอบรมครูสุดสร้างสรรค์ที่บริษัท STAEDTLER ประเทศไทยจัดให้กับเหล่าคุณครูศิลปะโดยเฉพาะจะเป็นอย่างไรถ้าศิลปะผนวกเข้ากับการเรียนการสอนแบบ STEAM มาเปิดโลกการเรียนรู้แบบใหม่ไปด้วยกันในวันนี้กับอาร์ตสนุกด้วย STEAM ไปกับ STAEDTLER เริ่มต้นความสนุกโดยคุณครูศิลปะจากภาคใต้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นที่แรก คุณครูศิลปะจากทั่วทั้งภาคใต้ต่างก็ให้ความสนใจและเดินทางมารวมตัวกันทำกิจกรรมเวิร์กช็อปสุดสร้างสรรค์นี้กันอย่างล้นหลาม อุ่นเครื่องด้วยการทำกิจกรรมสนุกๆเรียกเสียงหัวเราะให้คึกคักกันซะก่อน จากนั้นก็มาถึงเวลาเปิดรับความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับ STEAM โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้าน STEAM Education
ถามใหม่ค่ะ มีคุณครูท่านไหนเคยได้ยินคำว่า STEAM บ้างไหมคะยกมือค่ะคุณครูคะ
และแล้วก็ถึงเวลาลงมือปฏิบัติจริง
แนวทางการสอนศิลปะของผมนะครับ แต่เดิมก็คือเน้นให้นักเรียนได้ลงมือทำกิจกรรมทุกๆอย่างนะครับ ทั้งเรื่องของการวาดภาพระบายสี ก็หลังจากที่ได้มากิจกรรมนี้วิทยากรก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ STEM และก็ STEAM ที่ได้สอดแทรกเรื่องของศิลปะให้เกี่ยวข้องกับวิชาต่างๆนะครับ สามารถเอามาบูรณาการร่วมกันในเรื่องของการใช้ทักษะศิลปะ และก็วิธีการคิดวางแผน ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ
ในเรื่องของความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันสามารถที่จะสื่อด้วยกันได้กับศิลปะ และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ร่วมกันได้ สามารถดึงความสนใจเด็กเนี่ยให้กลับมาสนใจ แล้วก็ได้ความรู้เสริมกลับไปในขณะที่เรียนวิชาศิลปะ
ไม่เพียงเท่านี้ เมื่อเข้าใจหลักการ STEAM แล้ว คุณครูก็สามารถนำมาประยุกต์ออกแบบเป็นกิจกรรมการสอนศิลปะ ที่สนุก แปลกใหม่ เร้าใจด้วยตัวของคุณครูเองได้อย่างง่ายดาย
กิจกรรมของ STAEDTLER ในวันนี้นะคะ ให้สาระความรู้กับบุคลากรที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ได้มากเลยค่ะ เพราะสามารถนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
เด็กบางกลุ่มอาจจะเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีเยอะพอปฏิบัติในการระบายสีหรือการใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจะน้อย วันนี้ที่ได้มาฝึกของ STAEDTLER ก็รู้สึกว่าได้สอนเทคนิคว่าเราจะต้องควบคู่ยังไงเนี่ยให้เด็กได้เรียนและรู้สึกไม่เครียด
ต้องขอบคุณทาง STAEDTLER ด้วยนะ มาทำให้ผมได้เปิดโลกทัศน์อะไรที่มันเพิ่มขึ้น สามารถนำความรู้เนี่ยซึ่งมันไม่ใช่ได้แค่ตัวผม สามารถนำไปสอนและก็ต่อยอดให้เด็กนักเรียนเหมือนกับได้เผยแพร่ความรู้ในรูปแบบใหม่ๆ
อ้าวคุณครูศิลปะคนไหนที่อยากได้กลเม็ดเด็ดๆกิจกรรมสนุกๆไว้สอนนักเรียน อย่ารอช้า รีบลงทะเบียนเตรียมตัวกันให้พร้อม แล้วพบกันคราวหน้า กับกิจกรรมอาร์ตสนุกด้วย STEAM ไปกับ STAEDTLER